เอาออกมาหลายคนก็ได้ครับออกมาหลายคนก็ได้ครับ
สวัสดีครับผมกองพลชัยธรรมพจน์จากกองร้อยที่สองครับผม
ดังๆครับดังๆ
ผมกองพลชัยธรรมพจน์จากกองร้อยที่สองครับ และติดนิดนึงคือขาเข้าเอากระเป๋ามาส่งให้หน่อย ไม่ไหว อ่ะ
ขากลับจะแบกกลับไปเองได้
ไม่แปลกเพราะมันก็หนัก จะตกเขาตายแล้วเลย แล้วนิดนึงมันก็ห้องนอนเนี่ยผมแยกออกมามันก็ผมตกใจคนฝั่งตรงข้ามผมอ่ะ
ระบุเลยไหมครับ
เขานอนกองคอคอ
คุณเลือกเองนะครับเขาไม่ได้เลือก
มาสเตอร์ปอกมาสเตอร์ปอก
นี่นี่การงานไม่ต้องผ่าน ร้องร้องเพลงกองร้อยเขาร้องเพลงว่า นะผมจำได้แล้วพี่ปอบอีกคนเนี่ยนะ มีอะไรอีก
ผมไม่ได้ตั้งใจนะมันก็ ก็เท่านี้นะครับขอบคุณครับ
ครับผม
สวัสดีครับผมเด็กชายชนิดวงศรีจากกองร้อยที่สองครับก็ไม่มีอะไรมากครับมาเป็นจ่าเฉยๆครับ
เปลี่ยน เหลือ กองร้อยที่เก้า ระบุคน